สวัสดีค่ะ มาดามปุณิกา เพ็ญสุวรรณนะคะ เลขานุการสมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอเชิญชมนะคะ การคัดเลือกตัวนักกีฬาลอนโบว์คนตาบอดนะคะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งเรากำหนดการคัดเลือกนะคะ วันที่ 26-27 มกราคม 2565 นะคะ ณ สนามพาราไดซ์หาดจอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะ มาดามก็ขอแรงเชียร์นะคะ ให้กำลังใจนักกีฬาคนตาบอดกันนะคะ หรือชมไลฟ์สดนะคะ ทางเพจสมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทยนะคะ และขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดามปุณิกา เพ็ญสุวรรณนะคะ เลขานุการสมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอเชิญชมนะคะ การคัดเลือกตัวนักกีฬาลอนโบว์คนตาบอดนะคะ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งเรากำหนดการคัดเลือกนะคะ วันที่ 26-27 มกราคม 2565 นะคะ ณ สนามพาราไดซ์หาดจอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะ มาดามก็ขอแรงเชียร์นะคะ ให้กำลังใจนักกีฬาคนตาบอดกันนะคะ หรือชมไลฟ์สดนะคะ ทางเพจสมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทยนะคะ และขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ